โอเคกู back in the game This is now นี่กูเอง อยู่ตรงนี้ไม่มีเกงจะทำให้พวกมึงยืนขึ้นจะยกไปตามจังหวะของ rhythm ความหมายมันอยู่ใน rhyme แค่ฟังตามและก็ listen stop and listen กลับมาแบบ New G ปีนี้กูโคตร fresh New style ไม่โวยวายเพราะคนเขาไม่ get อยู่กับแรปไม่มี act rhyme กู pack in my bag ฝันกูไกลมากเกินพอ ลงมือทำเพราะใจเกินรอ Escape it ลุยไฟแรปขึ้นไกล flow แค่แค่แค่ไม่ได้สวยงามดังมันโนแต่ยัง move on ไม่ว่ามัน slow Keep it flow กูใส่จนหมด แม็กผ่านทั้งร้อนผ่านทั้งหนาวมีทั้งความสุขและกระแส season 2กู come back ทำเด็กๆต้องลองแยด พร้อมจุดแรปไปดิ trap ไปดิแยบไปดิ no limit let's get it ภายใต้ไอ้โม่งแม่งเคย sad คำปลอบลวงโลกกูไม่เอาแล้ว ซีซั่นที่แล้วกูไม่มีคดีแต่ซีซั่นนี้กูพร้อมแล้ว กูใส่ไอ้โม่งแล้วกูก็ปากจัด Excuse me ขอโทษที SMTM เขาไม่ต้องการไอ้พวกที่อ่อนหัด
มีอีกป่ะ
ถ้ามีอีกนั่นก็ เปิดหน้ากาก ไม่เป็นไรแล้วกันนะครับ ยกมือพนมมาพร้อมกับคำสวัสดี represent แบบ Bangkok Boy everyone you know me บางคนอาจไม่รู้จักไปดูผมได้ใน Show Me Ring of King you call me Ring of King you call me Ring of King you call me แล้วค่อยมาเรียกกูอีกที จากวันแรกจนถึงวันนี้กูแรปไม่ถึง 3 ปีมึงด่ากูสนุกปากว่าแรปกูกากออกทีวี ขอบคุณทุกคำด่ามันช่วยผลักดันกูอย่างดีเพราะผลลัพธ์ที่ออกมาทำให้กูมีทุกวันนี้ ด่าได้มึงก็ด่าไป ด่าได้มึงก็ด่าไป ด่าเลยกูไม่สนใจคำด่ากูจะเก็บไว้เป็นแรงผลักจนถึงเส้นชัย คำด่ากูจะเก็บไว้เป็นแรงผลักจนถึงเส้นชัย YO เขาบอกให้ดูไว้แต่กูจะ success of my life let's break my bro
มีอีกไหมพี่ผมอยากได้ยินอีกอะ
ยินดีก่อน พี่ก่อนเลยกัน โอเคครับผมแซ่บที่สุด in the ซอย party all night ทำสาวๆตาลอย อยากจะชุดเธอขึ้นไปซอยบนหอคอย แล้วไม่ค่อยอยากจะดุ้งไอ้พวกไอ้เด็กตาลอย เด็กพวกนี้มันแค่เด็กถือฟอย มากับผมผมจะพาไปล่องลอย อยากได้อะไรจะจัดให้ไม่ต้องคอย Ring of King กับ XD จะแก้วแหวนเงินทองสร้อยเพชรหรือว่าพลอย
พี่ใส่สุดได้กว่านี้ปะ
เอาจริงพี่เตรียมมา3อัน 3อัน เตรียมมา3อันเลย
ฟรีสไตล์ปะ
ฟรีสไตล์ฟิกอยากได้อะไร
ผมไม่รู้
อ่ะ Ring of King กูอยู่กับ XD วัน New Gen กับ New G โอเคซีซั่นที่แล้วน้องมันดูกู แต่ซีซั่นนี้กูมันแรปให้น้องมันดู Respect 93 Flow มึงบอกว่ามึงกรีดเลือดแปะแล้วลงบนธง AD โอเคซีซั่นนี้อย่ากูเก็บเป็นเพื่อนมึงเพราะกูนับถือ AD Respect bro
ขออีก8
ขออีก8ฟิกมันพอมาอีก8เอาจริงๆแม่งตันหมดแล้ว แต่ไม่อยากแซดกูอยากได้สร้อยมึงก็ขอกูอีก8โอเควันนี้กูเริ่มตันแต่น้องมันขอมากูก็เลยต้องดัน กูใส่ไอ้โม่งเพราะไม่อยากให้ใครมันจำซีซั่นที่แล้วกูมีคดีแต่ซีซั่นนี้กูกลับมาย้ำแค้นมัน
โอเค พี่เดือด แต่ยังเดือดไม่พอ แต่ ผมอยากเห็นพี่ เดือดรอบหน้าได้ป่าวะ Come on bro, better get focus, huh? Okay? Okay, man.
เค
คือตอนเนี้ยคนนี้เขาเป็นรุ่นพี่ผมเว้ยผมไม่รู้ว่าเขาเป็นรุ่นพี่ผมเพราะตอนแรกเขาใส่หน้ากากเขามาเป็นเพื่อนด้วยเพื่อนกูด้วยเขาเป็นเพื่อนพี่